ครับตามคำขอของทุกคนนะที่ขอเข้ามาว่าอยากให้รีวิวพอร์ตของนักลงทุนชื่อดังนะฮะนั่นก็คือ Shay Boloor นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะผมก็เลยรวบรวมข้อมูลนั้นเพื่อนแล้วก็มาถ่ายทอดในมุมมองของผมละกันนะครับเพราะว่าช่องของผมเนี่ยอาจจะเป็นช่องท้ายๆเลยมั้งเพื่อนๆนะครับที่พูดถึงคุณ Shay Boloor หรือว่าอาจารย์เชที่นักลงทุนไทยหลายๆคนเนี่ยรู้จักนะซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักกลยุทธ์นักการตลาดระดับโลกนะเพื่อนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น The Moat Hunter หรือว่านักล่าหาคูเมืองนะครับ Shay Boloor เนี่ยเขาไม่ได้สนใจแค่หุ้น เอ ไอ ทั่วไปนะเพื่อนแต่ว่าสนใจบริษัทที่มีป้อมปราการที่แข็งแกร่งพอที่จะครองตลาดในช่วงที่เหลือของทศวรรษนี้ และในคลิปนี้เราจะถอดกลยุทธ์อันคมคายของจารย์เชนะฮะพร้อมเปิดรายชื่อนะครับหุ้นนะที่จารย์เชเนี่ยถืออยู่แล้วก็แกทำ list ไว้นะฮะก็เป็น list ที่หาได้ทั่วไปนะครับตามอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับรวมถึงจารย์เชเขาได้เตือนด้วยนะว่าหุ้นกลุ่มไหนนะครับที่ควรเลี่ยงนะในปี สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อนๆอย่าพลาดที่จะดูคลิปนี้เลยทีเดียวนะครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Shay Boloor หรือว่าอาจารย์เชของใครหลายๆคนนะครับทำไมต้องอาจารย์เชนะอาจารย์เชเนี่ยเป็น Chief Marketer Strategy นะเพื่อนๆที่ทรงอิทธิพลมากนะบนโลกของอินเทอร์เน็ตนะโดยเฉพาะ Twitter หรือว่า X ที่พวกเรารู้จักกันนะครับมีผู้ติดตามมากกว่า แสนแปดหมื่น นะเพื่อนแล้วก็ความเจ๋งของเขาก็คือการใช้โซเชียลมีเดียในการเก็บ idea flow นะหรือว่าไอเดียเจ๋งๆของตลาดแล้วก็เอามาตรวจสอบต่อด้วย Deep Work นะหรือการทำงานวิจัยอย่างหนักนะเพื่อนๆและนี่คือ Information Advantage ที่ทำให้จารย์เชเนี่ยเป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่ง Boloor เนี่ยหรือว่าจารย์เชเนี่ยโฟกัสไปที่บริษัทที่ขับเคลื่อนด้วย โฟร์ ไอ อาร์ นะก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่นะซึ่งนะครับจะเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ Quantum Space แล้วก็ Economy นั่นเองเพื่อนๆจารย์เชเนี่ยเชื่อว่านะครับนี่คือคลื่นลูกใหม่นะของการเติบโตแบบทวีคูณได้ในอนาคตนั่นเองนะแต่หัวใจของกลยุทธ์นี้นั่นเพื่อนในการตามล่าคูเมืองหรือว่า moat เนี่ยก่อนอื่นครับเรา recap กันนิดนึงฮะ moat คืออะไรนะ moat ก็คือความได้เปรียบในการแข่งขันที่ไม่มีใครทำลายได้เพื่อนๆนะครับเหมือนกับคูน้ำรอบปราสาทนะที่ทำให้ข้าศึกเนี่ยบุกเข้ามาไม่ได้นะซึ่งอาจารย์เชเนี่ยเขาก็มองหาหุ้นที่เติบโตเร็วนะเพื่อนแล้วก็มี moat นั่นเองนะครับอาจารย์เชเนี่ยยกตัวอย่างนะเพื่อนหุ้นที่มี moat หลักๆนะครับเป็นตัวอย่างนะให้เพื่อนๆได้ดูนะตอนนี้นะครับอันที่หนึ่งนั้นเพื่อนเขาบอกว่าบริษัทนะครับอย่าง Transmedic นะเพื่อนอันนี้เขายกตัวอย่างนะนี่คือการผูกขาดด้วยกฎหมายนะเพื่อนบริษัทอย่าง Transmedic เนี่ยมีเทคโนโลยีเดียวในโลกที่ เอฟ ดี เอ รับรองให้ใช้ปลูกถ่ายอวัยวะหัวใจปอดตับนะครับก็ยากนะครับที่จะหาใครมาแข่งนะแล้วก็ยากที่จะมา disrupt ธุรกิจของ Transmedic นะครับแล้วก็ธุรกิจที่สองนะที่จารย์เชเขายกตัวอย่างก็คือ Exxon นั่นเองเพื่อนๆนะครับตำรวจเนี่ยใช้ปืนช็อตไฟฟ้าของ Exxon นะฮะอันเนี้ยพอลูกค้าติดแล้วนะครับ ลูกค้าจะเปลี่ยนไปใช้ระบบใหม่หรือว่าซัพพลายเออร์เจ้าใหม่เนี่ยก็จะเป็นการยากแล้วนะ เพราะว่าการเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นนั้นเพื่อนมันมีต้นทุนในการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ แล้วก็การเปลี่ยนระบบที่สูงมากๆนะทำให้รายได้เนี่ยโคตรเสถียรเลยนะฮะ สำหรับบริษัทอย่าง Exxon นะครับ แล้วก็บริษัทที่ สาม ที่จารย์เชเขายกตัวอย่างให้พวกเราได้ดูนะ นั่นก็คือบริษัท Big Tech อย่าง Palantir Palantir เนี่ยยิ่งมีลูกค้ามากนะยิ่งใช้ยิ่งเก่งนะครับ
นั่นเอง
เพราะว่า Palantir เนี่ยมีข้อมูลเฉพาะทางมหาศาลนะ แล้วก็มีคลาวด์ของ Microsoft เนี่ยที่มี Network Effect นะครับที่ลูกค้าล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ย ได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ Palantir เป็นหลังบ้านนะครับในการย่อยข้อมูลให้กับหลาย ๆ ที่ด้วยนั่นเองนะครับค้าก็เลยประทับใจแล้วก็ใช้บริการ
ลูก
Palantir ต่อเนื่องนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มี moat แบบชัดเจนนะครับสำหรับหุ้นอย่าง Palantir นะครับ ต่อไปนะฮะเรามาเจาะกลยุทธ์ กันหน่อยนะครับของจันเชนะที่แกบอกว่าแกใช้ Deep Work แล้วก็ Conviction List นะฮะเปลี่ยนความผันผวนให้เป็นโอกาสนะครับ หลายคนคิดว่าการลงทุนเนี่ยคือการตามข่าวตลอดเวลานะ แต่อาจารย์เชบอกว่า Edge หรือว่าความได้เปรียบนะมาจากการทุ่มทำงานหนักในขณะที่คนอื่นกำลังหลับอยู่นั่นเองนะอาจารย์เชเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ฟังแค่กระแสนะแต่เขาใช้ Deep Work นะฮะซึ่งนะครับเขาจะใช้ Idea Sourcing นะซึ่งเป็นไอเดียที่เขาหานะครับจากในโลกอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็ใช้ Signal นะฮะ Separation นะที่จะเข้าไปเจาะลึกนะครับงบการเงินนะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆนะเบื้องลึกเบื้องหลังของหุ้นตัวนั้นนั้นเพื่อนแล้วก็ฟัง management call นะฟังผู้บริหารเขาพูดนะเกี่ยวกับวิสัยทัศน์จะทำอะไรต่อไปสถานการณ์ตัวนี้เป็นยังไงนะแล้วก็ฟังว่ามันมีความหวังมากแค่ไหน และมันเป็นไปได้จริงมากแค่ไหนนะครับบนพื้นฐานที่สามารถรองรับได้ในปัจจุบันนะครับแล้วก็อันที่สามนะอาจารย์เชเขาใช้ conviction list นั้นเพื่อนคือสิ่งที่นักลงทุนทั่วไปเนี่ยจะต้องเรียนรู้จากเขาในเรื่องนี้นะก็คือรู้ว่าตลาดเนี่ยมักจะปรับฐานนะฮะอยู่แล้วนะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นประจำนะครับแทนที่จะตกใจนะอาจารย์เชเขาบอกว่าเป็นโอกาสที่เราจะเตรียมพร้อมใช้ช่วงที่ตลาดร่วงนี่แหละนะครับทำการบ้านอย่างหนักเพื่อสร้าง conviction list นะแล้วก็ เข้าช้อนนะหุ้นที่มีคุณภาพสูงเหล่านี้นะในภาวะที่ตลาดกำลังแพนิคนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์นะฮะที่เข้มข้นนะแล้วก็เป็นกลยุทธ์ที่ ศึกษามาอย่างดีอ่ะเพื่อนๆนะครับก็ไม่แปลกใจเนาะว่าทำไมเนี่ยแกถึงเป็นที่นิยมนะครับได้อย่างแพร่หลายแล้วก็เป็นที่รู้จักนะหลายๆคนเนี่ยให้ความนับถือสำหรับแกนะฮะนอกจากความตกใจกลัวแล้วนะเพื่อนในสิ่งที่คนอื่นแพนิคขายนะครับแต่ The Moat Hunter นั้นเพื่อน อาจารย์เชเนี่ยจะเข้าซื้อสินทรัพย์นั้นทันทีนะในราคาถูกนะและทำให้เป็นนิสัยทำให้เป็นวินัยนะเปลี่ยนความผันผวนให้มันกลายเป็นโอกาสนะที่ทำให้อาจารย์เชเนี่ยเขาแตกต่างจากนักลงทุนที่เก็งกำไรทั่วไปนะครับ รู้จักจารย์เชแล้วก็ปูพื้นฐานแกมาพอสมควรแล้วนะฮะ ต่อไปเราลองมาดู portfolio ของแกหน่อยนะฮะ แกเนี่ยไม่ได้ถือหุ้นเยอะมากมายอะไรนะเพื่อนถือประมาณ สิบ ตัวเท่านั้นเองครับ ซึ่ง สิบ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเบอร์ top top ของตลาดนะครับ อันที่หนึ่งนะแกถือ Palantir นั้นแกถือถึงประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะฮะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยบวกมาประมาณเกือบๆ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เรียกได้ว่าเด้งกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อลืมบอกเพื่อนๆไปนะฮะ portfolio ของอาจารย์เชที่เอามาแชร์ให้ทุกคนรู้ในตอนนี้นะครับ เป็นพอร์ตที่อัปเดตเมื่อ September นะครับ วันที่ สิบเก้า นะ จริงๆอาจจะมีอัปเดตมากกว่านี้เนาะ แต่อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมพอจะหาได้นะตอนนี้ แล้วก็อัดคลิปนะตอนนี้นะครับ อ่ะ หุ้นตัวที่สองนะครับ ก็คือ Amazon นั่นเองเพื่อนๆนะครับ ถืออยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็บวกก็ไม่ได้เยอะนะ แต่นะครับ เงินที่เขาลงทุนไปอ่ะเพื่อนๆ มันบวกแค่นี้ก็จริงนะ แต่ว่าโอ้โหนะ เงินลงทุนแกระดับ หนึ่งล้านเหรียญ ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะ อันดับที่สามนะ ก็คือ Cloudflare นะ Palantir Amazon เนี่ยทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่แปลกใจเนาะ เพราะว่าเป็นหุ้นกระแสอยู่แล้วนะครับ สองตัวนี้ แล้วก็เป็นหุ้นที่เติบโตได้ดีในเสมอมานะ Cloudflare เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ค่อยนิยมมากนักนะครับ
เพื่อน
แต่ก็หุ้นนี้ก็ดูมีอนาคตถืออยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามร้อย หุ้นนะฮะ มูลค่าก็โอ้โห เยอะเลยทีเดียวนะ หุ้นนี้ก็หนึ่งเด้งแล้วนะสำหรับจานเชนะครับ หุ้นตัวที่สี่ก็คือ Exxon นั่นเองนะครับ อย่างที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อกี้น้องว่าหุ้นนี้เนี่ยโมดแข็งแกร่งมากๆนะ เพราะว่าลูกค้าติดนะ พอมีการเทรนมีการขายสินค้าอะไรแล้วเนี่ย ลูกค้าจะเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นอย่างที่เราบอกเนาะ มีค่าใช้จ่ายที่สูงนะ ยังไงก็ต้องซื้อของ Exxon ต่อไปเรื่อยๆนะ นี่ก็เป็นหุ้นที่ เอ่อแข็งแกร่งนะเพื่อน แล้วก็งบหลังบ้านสวยมากนะ ราคาไม่ค่อยจะลงเลยนะฮะ ลงแป๊บเดียวก็ขึ้น ลงแป๊บเดียวก็ขึ้นนะ สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ถืออยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็บวกอยู่ประมาณเกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หุ้นนี้นะครับ กำลังลงเลยนะฮะ ช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือหุ้นของ Meli นั่นเองนะ หรือว่า Mercado Libre นะฮะ หุ้นนี้ก็เป็นทั้ง FinTech นะ เป็นทั้ง E-commerce นะ ของลาตินอเมริกานะ ก็มีอนาคตเหมือนกันนะ แล้วเป็นหุ้นที่ใหญ่มากๆแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ ถืออยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ CrowdStrike นะ ลองสังเกตนะ แกจะกระจายหลากหลาย หลากหลาย sector มากเนาะ อย่างอันเนี้ยเป็นซอฟต์แวร์ใช่ไหมเพื่อน ซอฟต์แวร์ หุ้นนี้เป็น e-commerce นะ e-commerce แล้วก็มี cloud มีหลายๆอย่าง หุ้นนี้ก็เป็นเทคโนโลยี เป็นพวกหลังบ้านหลายๆที่เนาะ อันนี้ก็เป็น FinTech นะ เป็น e-commerce นะ อันนี้เป็น Cyber Security นะ ยังไม่ ยังไม่ค่อยซ้ำกันเลยนะ เพื่อนจะสังเกตว่ากระจายมากๆนะ Cyber Security อย่าง CrowdStrike เนี่ยก็เก็บแค่หนึ่งตัวนะ อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ก็บวกมาประมาณเกือบๆ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ Digital Ocean นะฮะ ก็ หกเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็กำไรแกอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ เอ แลบ นะ เอ แลบ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะ ว่าเป็นเส้นเลือดนะครับของ เอ ไอ นะ เอ แลบ เนี่ยก็ถืออยู่ หกเปอร์เซ็นต์ เกือบจะหนึ่งเด้งแล้วนะ สำหรับจานเชนะครับ ก็อันนี้เป็นพอร์ตที่ ตอนกลางเดือน September เนาะตอนนี้เนี่ยมันต้นเดือน October แล้วผมว่าเหล่านี้เนี่ยน่าจะขึ้นไปไกลแล้วนะฮะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดขึ้นได้ดีมากๆนะครับ A-Lab แกก็ถืออยู่นะฮะค่อนข้างเยอะนะต่อไป Rocket Lab นะเนี่ยจานเชก็มีด้วยนะ Rocket Lab ถืออยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เกือบ
นะเพื่อจะหนึ่งเด้งเช่นเดียวกันครับแล้วก็หุ้นสุดท้ายนะ Snowflake นะ Snowflake ก็ถืออยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ครับก็เกือบเกือบ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะพอร์ตรวมของจันเชนะฮะตอนนี้บวกอยู่ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หากใครที่เป็นสมาชิกหรือว่าติดตามแกอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็น่าจะมีข้อมูลที่อัปเดตกว่าผมเนาะนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าแกเป็นนักลงทุนสาย Growth นะครับที่ไม่ได้เก็บเยอะเลยนะเก็บแค่สิบตัวเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นพอร์ตหลักของแกซึ่งมันจะสะท้อนอะไรให้เราได้เห็นครับก็แสดงให้เห็นว่าหุ้นใดหุ้นหนึ่งนั้นเพื่อนหากมันบวกมากเกินพอนะในสัดส่วนที่พอๆกันนะมันจะพาให้พอร์ตเราเนี่ยทะยานได้มากกว่าการที่เราจะไปเก็บ สามสิบสี่สิบ ตัวแต่เงินมันเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆต่อให้มันบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติเพื่อนๆถืออยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็แทบจะไม่กระทบต่อพอร์ตเท่าไหร่นะไม่ได้ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญเท่าไหร่นะดังนั้นในเรื่องของการถือนะจำนวนหุ้นเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนาะแล้วก็การกระจายนะครับในทุกอุตสาหกรรมนะครับของหุ้น Growth ก็เป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่น่าจะจำเป็นนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย Growth แล้วมามาเวเดียวกับอาจารย์เชนะครับนอกจากนั้นแกก็ยังมี portfolio ที่เป็นพอร์ตหุ้นเล็กนะก็คือเก็บเฉพาะหุ้นเล็กที่ Growth จ๋ามากๆนะและนี่ก็เป็นห้าตัวนะเพื่อนที่เป็นเบอร์ top ของตลาดเหมือนกันณตอนนี้นะครับราคาแต่ละตัวเนี่ยก็พุ่งได้ดีพอสมควรนะเพื่อลองสังเกตนะครับว่าเนี่ยอย่าง Rocket Lab เนี่ยแกก็เก็บในพอร์ตเล็กด้วยนะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนเกือบจะเจ็ดเด้งแล้วนะฮะถือว่าสูงมากๆนะแล้วก็มูลค่าพอร์ตแกในตอนนี้เนี่ย เจ็ดแสน เหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะแล้วก็จูเมียนะหุ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆที่น่าจับตาเหมือนกันนะครับใครมีหุ้นนี้หรืออยากดูรีวิวหุ้นนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะหุ้นนี้ก็น่าสนใจนะครับหุ้นนี้ก็เกือบๆ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ สองร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็สองเด้งกว่านะ IonQ นะก็น่าจะเข้าตั้งแต่ต้นน้ำเลยเพื่อนๆนะครับก็ตอนนี้สี่เด้งกว่าแล้วนะต้นทุนเฉลี่ยเพื่อนๆลองดูช่องนี้นะ average cost เนี่ยนะ Rocket Lab ได้ตอนหกเหรียญนะ Jumia ได้ตอนสามเหรียญนะครับแล้วก็ IonQ ได้ตอนสิบสามเหรียญนะในขณะที่ราคาปัจจุบันเนี่ยปาเข้าไปเจ็ดสิบสามแล้วเข้าต้นน้ำจริงนะครับ เอ เอส ที เอส เนี่ยก็ได้ประมาณยี่สิบสองเหรียญนะครับแล้วก็เนี่ยราคาปัจจุบันห้าสิบสองเหรียญไปที่เรียบร้อยนะครับแกน่าจะ ดี ซี เอ ด้วยเพื่อนๆนะครับเพราะว่าราคาแต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับก็ค่าเฉลี่ยก็อัพขึ้นด้วยนะน่าจะมีการเติมเข้าไปบ้างนะครับแล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะขวัญใจมหาชนของชาวไทยด้วยนะอาจารย์เชก็เก็บนะ อี โอ เอส อี นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับก็ปาเข้าไปประมาณเกือบๆ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
เพื่อน
แล้วราคาเฉลี่ยได้ประมาณสามเหรียญเนาะปัจจุบันสิบเหรียญเข้าไปแล้วนะครับก็เป็นนักลงทุนที่ อย่างที่บอกนะครับผลตอบแทนทำได้ดีจริงๆนะครับ ไม่แปลกใจเลยนะที่นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยจะเข้าตามอาจารย์เชนะหรือว่าเข้าตามมิสเตอร์เชนะเพราะว่าหุ้นแต่ละตัวที่เขาวิเคราะห์มาเนี่ยมีอนาคตนะแล้วก็โมเมนตัมมันดีมากๆเลยทีเดียว หุ้นที่แกถืออยู่แล้วนะแกก็ทำ list นะของหุ้นที่ popular ในตลาดด้วยนะว่า โมเมนตัมณตอนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้อัปเดตสิ้นเดือน September นะปี สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อนก็หุ้นเหล่านี้ก็พวกเรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่เป็นกระแสนะยอดนิยมนะครับ ไม่ว่าใครก็รู้จักนะ แล้วก็มีนักลงทุนจากทั่วโลกนะลงทุนหุ้นเหล่านี้อยู่ เพื่อนลองดูตามนี้ไปได้เลยนะครับเนี่ยมี Nvidia นะมี Tesla นะ เอ เอ็ม ดี นะครับ Palantir นะ Iren นะ Iren หุ้นนี้ก็พุ่งแรงเหมือนกันนะโมเมนตัมเนี่ยเป็น bullish หมดเลยนะเพื่อนก็คือ เป็นขาขึ้นหมดเลยนะฮะสำหรับหุ้นตัวนี้นะยกเว้น เอ เอ็ม ดี ที่อาจจะย่อตัวได้บ้างนะครับ มี Ondas นะหุ้นโดรนนะหุ้นนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับ Archer นะแท็กซี่บินได้นะหุ้นนี้ก็ bearish นะครับ Oscar Health นะประกันสุขภาพแบบ ใช้เทคโนโลยีนะเพื่อนก็ใช้ เอ ไอ นะครับ bullish เหมือนกันนะ Oklo นะหุ้น พลังงานไฟฟ้าแบบนิวเคลียร์นะ Rocket Lab นะ ขึ้นมาได้สูงมากแล้วนะตอนนี้ให้ bearish นะ เอ เอส ที เอส นะครับหุ้นสื่อสารผ่านดาวเทียมนะครับนอกโลกเนาะ bullish เหมือนกันนะ IonQ ก็ยัง bullish นะ Him and Her นะก็ bullish นะ Robinhood พุ่งมาได้ขนาดนี้ก็ยังให้ bullish อยู่นะครับ SoFi อี โอ เอส นะแล้วก็ Tempus นะครับ ยี่สิบ หุ้นนี้มีอยู่ในพอร์ตกันหรือเปล่านะ
เพื่อนๆนะ
ยี่สิบ หุ้นนี้เป็น ยี่สิบ หุ้นที่ เป็นกระแสแล้วก็ราคาพุ่งขึ้นมาได้ในระดับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่ต้นปีนะครับ เชื่อว่าใครมีหุ้นเหล่านี้แล้วก็มีครบทุกตัวใน list นี้เนี่ย พอร์ตของเพื่อนน่าจะเขียวแบบชื่นใจเลยจริงๆนะฮะ ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับอาจารย์เชนะฮะและคำถามที่อยากจะฝากให้กับทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะเพื่อนๆคิดว่าอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย เอ ไอ จะทรงพลังมากกว่านี้เยอะนะ คิดว่าคูเมืองแบบไหนนะที่จะกลายเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดนะในอีกสิบปีข้างหน้านะเพื่อนๆหรือ sector ไหนนะจะมาในอีกสิบปีข้างหน้านะลองช่วยกันวิเคราะห์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้รีวิวคลิปแบบนี้อีกนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ถ่ายทอดในมุมมองของผมเองนะผิดถูกยังไงนั้นเพื่อนคอมเมนต์มา บอกกันได้นะอันนี้ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับอย่างที่บอกนะเพื่อนการเข้าตามนักลงทุนระดับโลกนะหรือว่านักลงทุนที่มีชื่อเสียงเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมเทคความเสี่ยงด้วยนะเพราะว่านักลงทุนเหล่านั้นเขาเข้าที่ราคาต่ำมากๆแล้วเข้าที่ราคาต้นน้ำมากๆนะครับการที่เรามาเห็นในตอนที่หุ้นมันพุ่งไปไกลแล้วเนี่ย เวลาเราเข้าเนี่ยเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการลงทุนนานนะเพื่อนเพราะว่าในระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะผันผวนได้นะแล้วก็หุ้นส่วนมากที่จารย์เชเขาลงเนี่ยเป็นหุ้นที่ อ่าเป็นหุ้น Growth เนาะที่มันมีความผันผวนสูง อันนี้เพื่อนๆก็ต้อง take ความเสี่ยงในด้านของดอดราวไว้ด้วยนะครับ